ช็อตต่อไปยกพร้อมกัน
นั่น
นั่นโอ้ยเจอแล้ว
ปลาหมอไทยแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วท่านผู้ชมเจอแล้วฮะ
อะไร
ฝั่งนู้นได้แล้วฝั่งนี้เป็นไง
เงียบจ้า
ลุ้นเงียบ เอาวางพร้อมกันยกพร้อมกันทีนี้
เอาสลับ
สลับมานี้
ทางนี้มั่ง
ได้แล้วท่านผู้ชม โอ้แสดงว่าปลาอยู่ฝั่งนี้จะเยอะกว่าข้างล่าง
อะไรนะ
ปลาขึ้นมานี่จะเยอะอยู่
เปล่าถ้าไล่มันขึ้นมามันก็จะมาไล่มันลงไปมันก็จะลงไป มันเห็นไงมันถึงไปเรื่อยๆ
โอ้ทางนู้นมันไม่มีอ่ะ เป็นไง ดึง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 ไหม
ไปถึง
ไม่ดึงเลยเงียบเลย
เมื่อวานผมยกอยู่ตรงนั้นก็เยอะแยะ เมื่อวานผมก็ยกอยู่ตรงนั้น ตรงหน้าบ้านลุงคำก็ล่อไปไม่รู้เท่าไหร่
โดนไหมโดนไหมไม่โดน โดนไหม โดนไหมดึงไหมดึงไหมดึงไหม ไม่ดึง
นี่
นี่หนึ่งตัวนั่นไงโอ้ยลุงคำนี่ก็เฮ้ย เดี๋ยวไปวางปลาออกซะเลยนี่ มืออย่าตามนี่เวลาหันนะ เวลาม้วนกับหลังมืออย่าตาม วางยอ วางยอไปเลยที่เก่าแล้ว โอเค ได้แล้วฮะท่านผู้ชม 2-3 ยกได้ทีนึงก็โอเคอยู่
ก็ยังดีนะ ยังดีกว่าปีทางนู้นโอ้โห
แถวนี้ลึกตลอด
แต่น้ำมันลึกนะ
ไม่แถวนี้ข้ามคลองไม่ได้
มันลึกลึกน้ำลึกกว่า
ใช่แถวนี้มันบึงนั่นแหละได้เลย
แทนที่
ได้เลย
ทีนี้
โอ้ยสบายเลยสวยสวยสวย มาดู
ล่อไปเลยลึกมากด้วย
ท่านผู้ชม ปลาคุดปลาคุด โอ้โหน้ำฟอดเลยอ่ะ น้ำฟอดเลยเคยดูเคยดู
จะลอยตัวซะก็ไม่รู้
น้ำฟอดเลยฮะท่านผู้ชม โอ้โหมันลึกจังเลย
คลองเลยอ่ะ
คุดแล้วฮะท่านผู้ชม เต็มมือแน่ๆเต็มมือแน่ๆ เป็นไงของงูอ่ะ ไม่มี อย่าไปไวมากเดี๋ยวปลามันไม่นั่น ต้องใกล้ๆกัน มันจะช่วยกันไล่ปลา เราไปคนเดียวก็ไม่ได้อีกแล้ว มันก็จะหลบไปเข้าของเขาอีกเอาได้ไหมเป็นไง
โอ้กว่าจะเจอ
ตัวเบลเลอร์เลย ตัวใหญ่อยู่ท่านผู้ชม
โอ้โห
ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่
ลงไปลึกเหลือเกิน
โอ้
หางแดง
สวยสวย สะอาด
ที่ได้สัก20 ตัวก็จบ
โอ้กินก็เต็มกลืนละ
<laughs> ตัวระดับนั้นนะ 20 ตัวนี่3
วาง
ตัวโล
ขณะนี้ยังไม่ถึง
โอ้น้ำลึกโอ้ยตัวสวยท่านผู้ชม สวยสวย
ยืนถึงกระเป๋าเนี่ยที่รอบเนี้ยยกเนี่ย
ลุงคำไม่โยนไปกลางๆมั่งอ่ะเอายกเลยได้โยนไปกลางๆมั่ง
กลางไม่ ยกไม่ยกขึ้น
ยกไม่ขึ้นเหรอ
ล็อก
เราก็ยืนอยู่ฝั่งนี้แหละแต่ว่าเอายอไปทางฝั่งกลางเฉย
สุดตีสุดตีนสุดฤทธิ์
ๆเหรอ ตัวเตี้ยด้วย นั่นเห็นไหมในตัวโตเลยนั่นน่ะไอ้ยะไอ้จะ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  คุ้มเลยท่านผู้ชม คุ้มเลย ได้ละไป ปิดละ ปักหยิบมาเก็บมา
สุดฤทธิ์สุดฤทธิ์
แถมเหลือบจะกินเราอีกโอ้
หันไปทางกลางๆหน่อยดิยืนอยู่นี่แหละหันไปทางนู้น มันชนกันเนี่ย นั่นแหละปลาจะได้ ปะทะกันเราจะได้ ตัวเต็มมือเลย
หางแดงเลยนะ
หางแดงเลยเริ่มโตแล้ว เนี่ยฮะท่านผู้ชมเห็นชัดเลยอยู่ใกล้อย่างเงี้ย ลุ้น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 ฝั่งโน้น ลุ้นลุ้นลุ้นฝั่งโน้นเป็นไง
ไม่รู้
ไม่มี
ไม่โดน
ไม่โดน เอาเขาวางเรายกเลยเขาวางฟ้าปลามาทางนี้แล้ว
หลอด
<laughs> ยกไม่ทัน
หลอด
เหนียวไม่พ้นน้ำเลย
ไม่พ้นมันลึกจัด
ไม่ชัด มีปัญหานะ มีปัญหามันต้องคนสูงๆหน่อย ก็ เป็นหวัดไปแล้วท่านผู้ชม ต้องขออภัยเสียงเข้าเต็มๆแล้ว ตากแดดหลายวันเป็นหวัดเลยดึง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 เงียบ
ดูมันขึ้นขนาด ไหว ตรงนั้นมันลึกจัดเลยโอ้โห
นั่นแหละปลายย้อนนะ ตัวไม่โตมากหรอกหรือว่าตัวโตอยู่มันขึ้นฟองไม่ค่อยใหญ่
แต่มันลึกไง
โอ้ลึกอีก
ลึกมากอ่ะ จับระดับก็แทบไม่ได้เลย
ลึกก็เอาลึกก็เอานั่นแหละมันได้เป็นตัวเป็นตนดี อ้าวดึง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 นี่แหละลุ้นเลย
สั่นแล้วสั่นแล้ว
สั่นแล้วจะมือเจอแล้วเจอแล้วมีแล้วตัวเล็กๆสองตัวแล้วตัวใหญ่อยู่ โอเค แม่ผ่านตรงนี้ได้จับแทบจะทุกนั่นเลย
สั่นอยู่
โอเคอยู่ฮะนี่แหละ ได้แล้วไม่เจอ โอ้น้ำลึกเนาะ
เอาเห็นตะเล็กมาไปไหนไม่รู้
ขับรถผ่านโบกมือเฉยๆไม่ว่าง จะไปรับ ยายไปตลาดนะ
เข้าบ้าน วิ่งตรงนี้อ้อมไปนี่
ก็ประมาณนี้ก็จะไปพาไปซื้อกับข้าวก่อน
โอ้
โอ้ยปลาอะไรอีกนะ
ปลาดุก
ปลาช็อกอีกแล้วปลาช็อกปลาช็อก
ไป
มานี้ สวยๆเลยท่านผู้ชมดึงดึงอีกแล้วครับท่านผู้ชมดึงดึงอีกแล้วดึงสองตัวด้วยสองตัวด้วยโอ้ยจะจะชัดๆใกล้ๆเลยใกล้ตากล้องเลยท่านผู้ชมนี่เลยเห็นเลยครับท่านผู้ชมท่านผู้ชม โอ้โหนี่เนี่ย สวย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  ตัวสวยๆเลย เข้าท่าเข้าท่า โอ้อุ่นใจละกระชังเริ่มจมละ
<laughs>
<laughs> ทางโน้นเป็นไงทางโน้นนะ
ฟางกระชังฟาง
ดึงดึงดึงไหมโอ้ปลามาทางนี้แล้ว แต่น้ำมันลึก ดึงดึงเลย โอ
ปีกฝั่ง้นี้มันฟ้าง
ย ฮะ
ปีกฝั่งนี้มันเริ่มฟ้าง
เออ
แต่ย่ามเริ่มเยอะ พอปุ๊บมันวิ่งเข้าไปเลยไม่ยอมออก
อย่างนี้แหละไปประมาณเดียวกันนะมันจะได้หลบไปทางไหนไม่ได้ ห้ามล้ำหน้ากันนะ ล้ำหน้าปลาหนีเลย เอาพร้อมกันเลยท่านผู้ชมเป็นไงลุ้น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  โอ้ยอีกแล้วอีกแล้วคุณฝั่งนี้เอาอีกแล้วคุณ <laughs> ดวงแกเลยวันนี้เปลี่ยนข้างครับเปลี่ยนข้างท่านผู้ชม
เอาตรงนี้มา
โอ้
ตัวน้อย
สามเที่ยวซ้อนกันเลยสามจอดซ้อนกันเลยท่านผู้ชมโอ้ได้จับปลาเนี่ย แม่ใกล้ๆเลย
เดี๋ยวไปช่วงกอไผ่เนี่ยฝั่งนี้ไม่มีตัวเลย เดี๋ยวไปช่วงกอไผ่เนี่ยไม่มีตัวเลย
ครับ เพราะตรงไอ้ทำสีรถเขาหาปลาจริงนะ โอ้ยนั่นเจอแล้วพลัวแล้วครับท่านผู้ชมอ้าว
รู้
ฝั่งโน้นมั่งฝั่งโน้นมั่ง ฝั่งโน้นมั่งฮะอ้าวเป็นไงตรงนี้ลุ้นต่อเลย
รู้
เอาอีกแล้วท่านผู้ชมอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วอาจ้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 า วันนี้ดวงขึ้นแล้วดวงดีเลยทางนี้โอ้เอาสลับกันอย่างนี้โอเคเลย สี่ยกแล้วนะ สี่ยกแล้วนะลูกกำ
เออ
สี่ยกแล้วนะไม่พลาดเลยนะ
เออ
ติดต่อกันเนี่ยโอ
โอ้โห
้ ที่โอ้ยนั่นมันกลางยอเลย
โอ้โหตายเลย2 เมตร3 เมตรตายตาย
เออ โอ้นั่นกลางยอเลย อ้าว
ปล่อยไปมั่งเถอะ
ขึ้นแบบนี้ไม่ต้องคุยกันละ
ก็ยกยอไปก่อน เอายอไปก่อนแล้ว นี่มัน
มันโลมน้ำพุดง่ายนะ
คุดฟอดใหญ่นะ
วัดใหญ่
ฟอดใหญ่ฟอดใหญ่
นี่ทางนี้ก็คุดอีกแล้ว
ฟอดใหญ่นะ
นี่ทางนี้ก็คุดอีกนะ ทางเนาะ
ที่ สามตัวเมื่อกี้แสดงว่ามันไม่เข้ายอเลยนะของแก
เอาหนีมาหาเรามั่งไหม
อ้าวมาแล้วนี่
ไม่เจอ
มีไหม
เอาก็มันสิ
มันไอเอายากอะที่เพราะมันอยู่เราไม่ หายาก